ปลาดาวหงายหกสิบวิ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ โอเค ต่อได้ยาวเลย โอ้โห นี่เกินหนึ่งนาทีแล้วนะคะ สุดยอด ไปได้เรื่อยๆเลยใช่ไหม นอนทั้งคืนเลยอย่างเงี้ย
เบียดแล้วเบียด อะไรแล้ว
นอนได้ทั้งคืนอ่ะ โอเค โห เกินหนึ่งนาทีค่ะ เยี่ยมเลย อ่ะยก
ฮะ
ยกมือเกินหนึ่งนาที โอเค
เย้เกินหนึ่งนาที